อืม
เนี่ยมันเหลือแค่ตรงเนี้ยพี่
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมไม่รู้เหมือนกันเรียกแล้วเขาจะมาไหม
อันนี้มันเป็นที่อะไร ค่ะพอดีว่าหนูทำโทรศัพท์หล่นนะคะแล้วพอตอนนี้เปิด GPS เช็คอะค่ะมันขึ้นก็เลยมาตรงหน้าบ้านค่ะแต่ว่าเข้าไม่ได้
อ้าว
ที่ไม่เจอ ที่หนูทำโทรศัพท์หายตรงเส้นพระรามสี่อะค่ะแล้วทีเนี้ยหนูเปิด GPS อะมันขึ้นพิกัดตรงเนี้ยพี่
สัญญาณสุดท้ายก่อนที่มันจะหายอ่ะมันคือตรงเนี้ยเนี่ยระหว่างสองหลัง
พอหนูมาจอดมันก็ยังขึ้นอยู่อะมีสัญญาณมันก็ยังขึ้นอยู่แต่ตอนนี้มันเหมือนปิดเครื่องไปแล้วอะ
เป็น
เนี่ยค่ะพี่
ไม่ได้มันไม่ดีมันแต่ว่าวงมันวงกว้างไม่ระบุว่าได้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย ที่ต้องไปตามได้บ่อยก็คือว่าถ้าหน้าคอนโดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปห้องไหนเขาใช่ปิดไปแล้วปิดเครื่องไปแล้ว
ใช่เมื่อสักพักโทรไม่ติดใช่แต่
แต่ว่าโทรศัพท์หนูก็แบตใกล้จะหมดอยู่แล้วด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบตมันหมดหรือว่าเขาปิด
หายไปไหนครับหาย
ผมอยู่ตรงนั้นพอดี
เอาเพิ่งหมดเลยใช่ไหม
เมื่อไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี้ยแล้วก็เดินหากันหาไม่เจอก็เลยให้ login ที่เครื่องผมแล้วเจอว่ามันโทรศัพท์มันมาอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่า
โอ้
ถ้าโทรศัพท์หาย น่าจะตามยากอ่ะ สัญญาณมันขึ้นที่นี่หายแล้วก็ปิดเครื่อง
ที่หายเสร็จหายที่ไหนครับ
ไอ้ตรงแถวหน้าโรงเรียนไอ้เนี่ย
พี่ตรงนั้นคืออะไร
บ้านฤทัยคอนแวนต์เออใช่
ถนนหรือว่า
อะไรโภชนาเนี่ยแหละ
ไม่ก็พี่ไปแจ้งความ
เรารู้ว่า
ยังเพราะหนูพี่
มันหล่นตรงนั้นหรือว่าอยู่ไหนหรือว่าเราตาม
มัน
GPS มา
ไม่ค่ะตอนแรกอะโทรศัพท์มันหล่นจากที่ล็อกเพราะหนูไม่ได้ล็อกหนูลืมล็อกมันหล่นโดนขาหนูหนูก็เลยจอดแล้วก็เดินกลับมาก็คือไม่เจอแล้วก็เลยให้พี่เขาช่วยโทรให้คือมันโทรติดแล้วก็เดินหาอยู่3-4 รอบก็ไม่เจอก็พี่เขาแนะนำว่าให้ไปร้านที่เรารับออเดอร์มาเมื่อกี้แล้วให้คุยกับลูกค้าก็เลยโทรคุยกับลูกค้าลูกค้าบอกว่า
ของเจ๊มวยเหรอ ถนนหน้าร้านเจ๊มวยเหรอหน้าร้านเจ๊มวย
ลูกค้าบอกว่า
เจ๊มวยที่ขายอยู่ตรงไป
GPS อะมันวิ่งอยู่
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยพี่ไปแจ้งความก่อนแล้วไปขอเขาดูกล้องว่าอย่างน้อยเราไปขอดูกล้องบริเวณที่หายอย่างน้อยเราจะเห็นภาพว่าใครมาหยิบไปเห็นรถอะไรเงี้ยจะได้ไล่ตามได้แต่ถ้าพี่มาไล่เงี้ยมัน
เออ
แนะนำไปแจ้งความก่อนเพื่อไปขอดูกล้อง ใช่อย่างน้อยดูกล้องเจอหน้าเจอคนเก็บอะไรอ่ะป้ายทะเบียนอะไรที่มันขี่ไปมันก็ไล่ได้ต่อแล้วก็เรียกได้ป้ายทะเบียนมันเช็คได้อยู่แล้วว่าใครเป็นเจ้าของรถ
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง สวัสดีครับ นี่ไงคุณสวัสดีครับ
นั่งรอได้นั่งรอได้
ของพี่ผมที่ข้าว
ที่สอง
ตรงเสาตรงต้นเสาหรือว่าตรง
ไม่ถ้าสมมติว่าอันนี้ผมกล้องนี้ผมกล้องนี้
เอาขี่มอเตอร์ไซค์มาผมคิดว่าแม่ตัวนี้ต้องเห็นแน่ที่ตรงนี้ต้องเห็นแน่ ก็ตัวนี้มันจะมีกล้องจะมีสองไฟฟ้า
แล้วมันก็มีตัวเลขอยู่
ต้นเสาจะมี KT
KT
ของตัวเองขึ้น KT
ก็เป็นชื่อเขตแล้วก็ตามด้วยตัวเลข
ของเราขึ้น KT เราลงเลยนะขึ้น KT
อ่ะโอเคครับ อันนี้ หน้าโรงเรียน ฤทัยคอนเวนต์ แต่ข้างบน
สองสองกับ
เรียกเดียวกันเปล่าไม่รู้
อ๋อพี่ถูก
นี่ไง
ที02 280อ๋อ
นี่ไง <laughs> ไอ้นี่ โอเค มันเป็น เลขกล้องข้างหลัง เหรอ เออมันยิงไปทางนู้นแต่มันน่าจะกว้างมั้ง ไม่เห็นเลขเลย06 โอเค
มันมีตัวบอล